สวัสดีครับผมต้นนะครับอยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะวันนี้ผมประจำการอยู่ที่สาขาสองนะครับเสรีไทยเก้าสิบห้านะฮะ ท่านกำลังรับชมในช่องของต้นยูสคาร์เกรด A นะครับศูนย์รวมรถมือสองแล้วก็วันนี้ผมมีรถมือสองคุณภาพเกรด A อีกคันหนึ่งมาแนะนำนั่นคือเจ้า พี พี วี เจ็ดที่นั่งนะครับเป็น Toyota Fortuner รถครอบครัวอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งวันนี้มาพร้อมสีดำตัวท็อปนะครับปี สองพันสิบสี่ นะฮะคันนี้นะรายละเอียดตัวรถนะเดิมๆนะฮะมีการเคลมเรือนไมล์มาแล้วนะเป็นเรือนได้เรือนไมล์ใหม่ด้วยนะครับคันนี้จากศูนย์โตโยต้าแท้เลยนะครับ นี่นะครับรายละเอียดเดิมๆคันนี้นะทะเบียน สี่ กย สี่เจ็ดสองศูนย์ Toyota Fortuner รุ่น สามจุดศูนย์ V โฟร์ Wheel Drive เป็นตัว Full Time โฟร์ Wheel ปี สองพันสิบสี่ นะครับกับราคา เจ็ดแสนหกหมื่น บาทนะสำหรับคันนี้นะครับ ตัวท็อปขับสี่นะครับสีดำวันนี้เรามารีวิวนะฮะอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งสำหรับคันนี้นะครับผมคันนี้นะฮะเลขไมล์เดิมอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลบวกเลขไมล์ใหม่นะ เจ็ดพันหกร้อย กิโลก็อยู่ประมาณ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน แปดหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเองสำหรับตัวนี้ไมล์เดิมๆไม่มีการกรอไมล์นะฮะเราแจ้งก่อนคันนี้มีการเคลมเรือนไมล์เปลี่ยนเรือนไมล์ใหม่แท้จากศูนย์ นะครับรถไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับผมการันตีเลยแต่ว่าเปลี่ยนเรือนไมล์ใหม่เนื่องจากเรือนไมล์เดิมเนี่ยเสียนะฮะจากศูนย์เนี่ยเขาไม่เขาไม่ซ่อมให้เราอยู่แล้วนะฮะเข้าศูนย์ก็เปลี่ยนเลยเคลมเรือนไมล์ใหม่อันนี้แจ้งไว้ก่อนนะฮะราคา เจ็ดแสนหกหมื่น บาทนะครับ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ V โฟร์ Wheel Drive ตัวขับสี่เป็นตัว Full Time โฟร์ Wheel โฉมหน้าของเขาเป็นโฉมหน้าแชมป์นะฮะที่เราคุ้นเคยกันดีกระจังหน้าเป็นโครเมียมชุดโคมเลนโปรเจคเตอร์นะฮะมีที่ฉีดไฟหน้าได้ด้วยนะครับผม นี่ครับมีตัวฉีดไฟหน้าด้วยสำหรับตัว Full Time โฟร์ Wheel นะฮะสองข้างซ้ายและขวาแล้วก็มาพร้อมไฟสปอตไลท์ นะตัวรถเป็นสีดำนะครับสวยงามเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับสวยงามนี่ฮะ วันนี้เราก็มารีวิวอีกรอบหนึ่งนะฮะแจ้งรายละเอียดลูกค้าเผื่อว่าลูกค้าท่านใดสนใจและกำลังตามหารุ่นนี้อยู่นะฮะคันนี้ตัวล้อนะฮะได้ตัวล้อแม็กนะฮะเป็นแม็กอัลลอยเดิมๆจากศูนย์เลยในขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับผม แล้วก็ได้ยางมิชลิน Primacy นะฮะ ปี สองพันสิบแปด ดอกยางก็ยังใช้งานได้อย่างยาวนะฮะดอกยางลึกๆเลยนะครับผม สวยงามนะครับผม รายละเอียดน่าใช้งานนะฮะด้านข้างกระจกมองข้างพับปรับด้วยระบบไฟฟ้านะฮะมีไฟเลี้ยวให้ที่กระจกมองข้างด้วย ตัวกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะสีดำนะฮะเราก็ปรับองศาด้วยไฟฟ้านะครับตัวบันไดข้างเป็นสีดำนะฮะ ดูกลมกลืนกับตัวรถเลยนะฮะดูแข็งแรง นะเดิมๆรถไม่มีเบียดไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำตีลังกากับเครื่องกับสีแน่นอนนะฮะ ส่วนไหนที่แจ้งเปลี่ยนยังไงเราแจ้งตามตรงคันนี้ก็มีแค่ตัวเปลี่ยนเรือนไมล์นะฮะจากเรือนไมล์จากศูนย์แท้นะเปลี่ยนเรือนไมล์ใหม่เท่านั้นเองนะฮะ มือจับเป็นโครเมียมนะฮะกระจกทุกบานเดิมแท้จากศูนย์โตโยต้าไม่มีการเปลี่ยนกระจกนะครับผมด้านบนเป็นตัวราวหลังคาสีดำนะครับผมก็เพิ่มเติมเสริม rack หลังคาได้ถ้าใครชอบสไตล์ adventure หน่อยลุยๆหน่อย นะคันนี้ก็ยังมาพร้อมตัว Cruise Control ให้ด้วยนะฮะระบบล็อกความเร็ว นะครับคันนี้ สำหรับตัวยางมิชลินนะครับคันนี้ซีรีส์ยางของเขาที่ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ดิสเบรกคู่หน้านะฮะดัมเบรกหลัง นะครับดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังส่วนด้านท้ายนะฮะผมก็มาพร้อมไฟโดนัท แบบนี้นะฮะ เป็นตัว V นะครับคันนี้มีระบบ วี เอส ซี ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะการลื่นไถลแล้วก็เป็น Full Time โฟร์ Wheel ขับเคลื่อนแบบสี่ล้อ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะฮะ วี เอ็น Turbo อัตราเร่งแปรผันตามอัตราเร่งเลยตัวเทอร์โบแปรผันตามอัตราเร่งนะฮะก็ รวดเร็วทันใจนะฮะปูดปาดแน่นอนสำหรับคันนี้ถ้าใครชอบสาย โฟร์ Wheel นะฮะ Toyota Fortuner คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ โฟร์ Wheel ลุยทุกสภาพถนนเลยนะฮะคันนี้ก็ยังเพิ่มเติมในส่วนของกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะฮะด้านหลังตรงนี้นะมีกล้องมองหลังให้ด้วยทะเบียนนี้นะฮะ สี่กย สี่เจ็ดสองศูนย์ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ V ปี สองพันสิบสี่ รหัสรุ่น สามจุดศูนย์ V โฟร์ Wheel Drive นะครับผมขับเคลื่อนสี่ล้อ สวยงามเชื้อเพลิงดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรนะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะครับคันนี้ สวยๆเลยนะฮะ ลุยทุกสภาพถนนเลยคันนี้นะฮะผมลุยทุกสภาพถนน นะฮะแล้วก็ลูกค้าได้ตัวเรือนไมล์ใหม่แท้จากศูนย์ด้วยนะครับ นี่นะครับเวลาเราเข้าศูนย์เนี่ยรายละเอียดของศูนย์เนี่ยเขาก็จะไม่ซ่อมให้เราอยู่แล้วแต่ที่มันเสียที่มันชำรุดนะเขาเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนเรือนไมล์ใหม่เลขไมล์เดิมอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะเรือนไมล์ใหม่นะฮะเลขไมล์ใหม่อยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อย กิโลบวกกันก็อยู่ประมาณ แสนแปด แสนเก้า โลอันนี้แจ้งตามตรงนะฮะผมแจ้งตามตรงนะฮะลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะฮะก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะฮะ นี่ครับรายละเอียดรอบคันสวยนะครับคันนี้ ยอมรับเลยว่ารถสวยนะครับรถสวยงาม เดิมๆนะครับผม ซ้ายขวาหน้าหลังเดิมนะฮะรถไม่มีชนนะครับผมไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนการันตีเลยนะครับ นี่นะฮะสวยงามเดิมๆเลยตัวบันไดข้างก็เนียนๆเลยนะฮะไม่มีรอยเบี้ยวรอยบิดรอยครูดต่างๆนะฮะ ขอบข้างประตูนะฮะไม่มีตกเหลี่ยมสันประตูเดิมไม่มีตกนะครับผม Toyota Fortuner คันนี้นะฮะเหมาะกับขาลุยนะครับที่ชอบตัว โฟร์ Wheel Drive นะครับคันนี้ราคา เจ็ดแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับสวยๆเลย นี่นะฮะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะท่านกำลังรับชมช anel ของต้นยูสคาร์เกรด A นะครับศูนย์รวมรถมือสองนะฮะแล้วก็วันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เสรีไทย เก้าสิบห้า สาขาสอง เรามีทั้งหมดสองสาขา นะฮะซึ่งเจ้า Toyota Fortuner คันนี้จอดประจำการอยู่ที่สาขาสองวันนี้ผมก็มามารีวิวคันนี้ให้กับลูกค้าได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งนะฮะสำหรับ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ V โฟร์ Wheel Drive นะฮะตัวท็อปปี สองพันสิบสี่ สีดำหล่อๆแบบนี้นะฮะมาพร้อมออปชั่นครบเลยนะครับสภาพเดิมๆพร้อมใช้งานนะฮะแจ้งเลขเปลี่ยนแจ้งแค่เปลี่ยนตัวเคลมเรือนไมล์เท่านั้นเองนะครับผมอันนี้คือเคลมเรือนไมล์แท้จากศูนย์นะครับ นี่นะฮะ สวยงามเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดภายในกันบ้างว่าภายในของเขานะฮะจะตกแต่งไปด้วยแบบไหนแล้วก็มีอะไรบ้างที่น่าสนใจระบบต่างๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะดูภายนอกกันไปแล้วนะฮะไปดูภายในกันก่อนครับตามมาเลยครับ เอาละครับดูภายนอกกันไปแล้วเราตามเข้ามาดูภายในของเจ้า Toyota Fortuner คันนี้กันบ้างนะฮะ ภายในของเขาก็ตกแต่งไปด้วยสีดำนะฮะผสมไปด้วยลายไม้โอ๊กสีดำนะฮะตรงนี้นะฮะสวยงามนะฮะเราเริ่มกันที่แผงประตูเลยดีกว่านะฮะแผงประตูก็เป็นประตูบุหนังสีดำมีการเดินตะเข็บด้ายสีขาวชุดคอนโซลควบคุมกระจกนะฮะระบบไฟฟ้าก็เป็น ไม้นะฮะลายไม้โอ๊กสีดำสวยงามนี่ฮะ กระจกขึ้นลงทั้งสี่บานเป็นแบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ออโต้ฝั่งคนขับ central lock มีให้นะฮะมือจับเป็นโครเมียมสวยงามเดิมๆเลยนะคอนโซลด้านในก็สวยงามนะครับ ตัวเบาะนะฮะเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็ได้เบาะปรับไฟฟ้าคนขับ นะฮะ นี่ครับเบาะปรับไฟฟ้าคนขับนะครับแล้วคันนี้ก็มาพร้อมระบบต่างๆก็คือตัว ปรับหน้าไฟนะฮะตัวฉีด ล้างหน้าไฟหน้านะครับตัวนี้คือตัวฉีดล้างไฟหน้านะครับแล้วก็ ระบบปรับแสงเรือนไมล์นะครับผมแล้วก็กระจกพับไฟฟ้าปรับองศาระบบไฟฟ้าระบบ Security นะฮะสัญญาณขโมยมีให้หมดเลยนะฮะพวงมาลัยก็เป็นระบบ multifunction นะฮะมาพร้อมตัว Cruise Control ตรงนี้ นะฮะอันนี้คือตัว Cruise Control นะฮะ ถ้าตัวล็อกความเร็วปรับเซตตัวล็อกความเร็วนะฮะ นี่นะครับก็ผ่อนคลายอิริยาบถได้ในระหว่างที่เราเดินทางไกลๆนะฮะไม่ต้องไม่ต้องเหยียบคันเร่งตลอดนะฮะ แล้วก็มาพร้อมเกียร์ออโต้นะฮะเกียร์อัตโนมัติแบบห้า speed นะฮะเป็น ดี สี่ แล้วคันนี้นะปีสองพันสิบสี่นะ เป็นเกียร์อัตโนมัติห้า speed มาพร้อมเกียร์โฟร์นะครับผมนี่ครับ ปรับนะฮะสามารถปรับ high ปรับ low ได้นะครับผมนี่ฮะ แล้วก็ชุด command ด้านหน้านะฮะว่าจะเป็นตัวชุดเครื่องเสียงก็เป็นระบบ ดี วี ดี นะฮะกล้องมองหลัง Navigator นำทางครบครันเลยนะฮะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ดูหนังฟังเพลงได้นะครับระบบแอร์นะฮะเป็นแอร์ออโต้นะครับคันนี้นะครับเป็นแอร์ออโต้ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของ แอร์หลังนะฮะการเปิดแอร์หลังนะครับแล้วก็ตัวระบบการลื่นไถลนะครับแล้วก็ตัวชาร์จต่างๆ ยู เอส บี นะฮะสาย เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่าตัวชาร์จแบตที่จุดบุหรี่นะครับผมมีครบเลย นะฮะคันนี้คอนโซลด้านหน้าก็สวยงามนะฮะภายในห้องผู้โดยสารสวยงาม นะครับตัวเบาะปรับไฟฟ้าคนขับเบาะหนังสีดำคอนโซลก็ตกแต่งไปด้วยสีดำนะครับผม รายละเอียดรถสวยงามเดิมๆเลยนะฮะห้องผู้โดยสารด้านหลัง ก็กว้างขวางนั่งสบายนะฮะเป็นเบาะหนังสีดำเช่นกันนะฮะ นี่นะครับ เป็นรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งนะฮะสามตอนนะครับผมเป็นสไตล์ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งระบบแอร์นะฮะเป็นแอร์ราวสามตอนนะฮะก็มีแผงควบคุมในส่วนของพัดลมหรือว่าระดับความเย็นแอร์ความแรงแอร์ตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมนี่นะเป็นแอร์ราวนะฮะเพดานก็สวยงามนะสะอาดสะอ้านมากนะครับ นี่นะครับ Toyota Fortuner นะฮะตัวท็อปปี สองพันสิบสี่ นะคันนี้เป็นรุ่นปี สิบสี่ นะฮะ โฟร์ wheel drive ขับเคลื่อนสี่ล้อ Full Time โฟร์ wheel ตัวท็อปเลยกับราคา เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะใครสนใจคันนี้รีบเลยนะครับ รถสวยมากนะครับผมคันนี้รถสวยมากรับประกันเลยรถสวยเดิมไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตีลังกากับเครื่องกับสีมาแน่นอนนะครับ นี่ฮะรถน่าใช้เลยนะฮะคันนี้ตัวท็อปเลยสายลุย นะฮะลุยทุกสภาพถนนเลยนะฮะด้วยการขับเคลื่อนแบบ full time four wheel นะครับ ระบบเกียร์นะฮะอัตโนมัตินะฮะห้า speed นะครับผม นี่ครับมีระบบการลื่นไถล วี เอส ซี นะครับผม เอ บี เอส นะฮะผมถุงลมนิรภัยครบเลย นะฮะราคาเบาๆนะฮะ เจ็ดแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นคันนี้ออปชั่นตัวท็อปเลยนะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะฮะกระจกทุกบานเดิมแท้จากศูนย์โตโยต้านะครับทุกบานเลยนะฮะไม่มีการเปลี่ยนกระจกนะครับผม รายละเอียดรถเดิมนะฮะไม่มีอุบัติเหตุไร้อุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำตีลังกากับเครื่องกับสีแน่นอนนะฮะ นี่ครับเราเปิดด้านท้ายดูหน่อยนะครับ นี่ฮะโช้คสวิงดีไม่มีเสียงอีทอาร์ตเลยนะครับแล้วก็หัวน็อตต่างๆเดิมๆนะฮะเดิมแท้จากศูนย์เลยนะฮะไม่มีการเปลี่ยนหัวน็อตไม่มีการถอดไม่มีการไขไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยประแจนะครับผม รายละเอียดห้องผู้โดยสารก็สะอาดสวยงามสดใสเลยด้านในนะฮะได้เบาะหนังสีดำด้วยนะฮะดูแลรักษาง่ายนะครับผมแล้วก็คันนี้ได้ตัวท็อป โฟร์ wheel ด้วยนะฮะ ใครสนใจนะฮะรีบ add ไลน์หรือว่าส่งข้อมูลเพิ่มเติมมานะฮะสอบถามแชทเข้ามาคุยกันก่อนได้เลยหรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับแล้วก็อุปกรณ์เดิมๆ standard ที่ติดมากับรถก็จะเป็นในส่วนของ นะฮะถุงเครื่องมือนะฮะแล้วก็แม่แรงเดิมๆมีให้ครบเลยรวมไปถึงล้อยางอะไหล่ด้านล่างนะฮะก็เดิมๆครบเลยนะฮะ นี่ฮะล้อยางอะไหล่ด้านล่างนะครับ ในส่วนของตัวรถนะฮะก่อนส่งมอบนะฮะเราจะมีการ recheck ให้อีกรอบหนึ่งไม่ว่าจะเป็นตัวระบบต่างๆนะฮะ test drive เปลี่ยนถ่ายของเหลวแล้วก็ตรวจสอบความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งขัดสีให้ใหม่ลงเงาให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะให้รถพร้อมใช้งานนะครับส่งตรงให้กับลูกค้าทั่วประเทศเลยนะฮะลูกค้าท่านใดที่โอนจองแล้วนะฮะไม่สามารถเข้ามาจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดทั่วประเทศเลยนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ท่านถึงบ้านเลยนะฮะหรือที่ทำงานได้เลยเพียงแค่ท่านแจ้งมาว่าอยู่จังหวัดไหนนะฮะแล้วก็ส่งพิกัด นะ area ของท่านมานะฮะหลังจากที่โอนจองแล้วไม่สะดวกเข้ามาจัดไฟแนนซ์ที่กรุงเทพนะครับ เราส่งทีมงานนะฮะธนาคารต่างๆวิ่งไปเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านเลยนะครับผมแล้วก็อนุมัติแล้วนะฮะไม่สะดวกมารับรถเรามีการ recheck ตรวจสอบให้ผ่านวิดีโอคอลนะฮะแล้วก็ทำการส่งรถสไลด์ให้กับท่านนะฮะถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับผมเพราะนั้นมั่นใจเลยว่าออกรถในช่วงนี้นะฮะปลอดภัยแน่นอนนะฮะกับต้นนะครับผมวันนี้ ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยที่ให้การสนับสนุนและเป็นกำลังใจกันเสมอมานะครับวันนี้ก็นำรถสวยๆสภาพดีๆมารีวิวให้กับลูกค้าอีกรอบหนึ่งนะฮะ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ V โฟร์ Wheel Drive ปี สิบสี่ นะฮะ รายละเอียดเดิมๆนะฮะตัวสติ๊กเกอร์กันขอบยางนี้ยังอยู่เลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับหัวน็อตเดิมนะครับผมด้านท้ายเดิมแน่นอนนะครับผมไม่ต้องวนเลยไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรงท้ายแน่นอนนะครับผม นี่ฮะรอบคันเดิมภายในเดิมนะฮะเราแจ้งนะฮะว่าคันนี้มีการเคลมเรือนไมล์จากศูนย์มาโดยการเปลี่ยนเรือนไมล์แท้จากศูนย์ให้เท่านั้นเองนะฮะอย่างอื่นทุกอย่างไม่มีอะไรปกติหมดเลยนะครับผม นี่นะครับเพราะว่าศูนย์เนี่ยเขาเปลี่ยนให้อยู่แล้วเขาไม่ซ่อมนะครับผม อะไรที่เสียอะไรที่ชำรุดนะครับไม่ซ่อมนะครับเปลี่ยนแล้วลูกค้าได้เคลมเรือนไมล์แท้เรือนไมล์ใหม่จากศูนย์ด้วยนะครับอายุการใช้งานก็ใช้ได้ยาวๆนะครับ นี่นะฮะภายในห้องผู้โดยสารด้านในก็สวยงามนะฮะผมตัวเบาะเราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วเบาะสวยใสเลย นะครับตัวนี้เบาะหนังนะฮะสีดำนะฮะ ดูนะครับสวยงามมากๆเลยคันนี้นะฮะใครสนใจคันนี้รีบเลยนะครับผม Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ V ตัวท็อปขับสี่นะฮะจะขึ้นเขาลงดอยนะฮะขึ้นดอยอ่างขางดอยสุเทพนะฮะ ภูชี้ฟ้าได้หมดเลยนะฮะ ล่องใต้ก็ได้นะฮะเพราะว่าขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะเอาอยู่ทุกสภาพถนนเลยนะฮะตัว book service ต่างๆคู่มือต่างๆครบเลยนะครับผมนี่นะฮะ เป็นตัว โฟร์ wheel ด้วยนะครับตัวนี้ ได้สีดำด้วยนะฮะหล่อเท่มากๆเลยนะครับผมได้หน้าแชมป์ปี สองพันสิบสี่ นะครับผม นี่ครับสวยงามนะฮะแผงประตูก็สวยงามนะฮะเดิมๆเลย นี่ครับ นะฮะเราก็พากันดูแบบรายละเอียดรอบคันกันเลยทั้งภายในภายนอกนะฮะ นี่ครับรายละเอียดสวยเดิมรอบคันเลยทั้งภายในและภายนอกนะฮะ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ V ปี สองพันสิบสี่ ตัวท็อปเลยนะครับขับสี่ตัวท็อปนะครับคันนี้นะฮะ ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมย้ำกันอีกครั้งหนึ่งถ้าใครสนใจรีบโอนจองล็อกรถไว้เลยนะครับผมจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะ เป็นรถยนต์เจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์นะฮะที่น่าใช้งานแล้วก็ขายดีมากๆสำหรับ Toyota Fortuner นะรุ่นนี้นะฮะโฉมหน้าแชมป์และคันนี้ลูกค้าได้ตัวท็อปด้วยนะฮะใครที่ชอบตัวท็อปและได้สีดำแบบนี้หล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับผมเหมาะเลยนะฮะกับราคา เจ็ดแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นและได้เคลมเรือนไมล์แท้จากศูนย์มาแล้วด้วยนะครับผมอายุการใช้งานก็ยืดไปอีกยาวๆเลยนะฮะภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยนะครับได้ยางมิชลินแพมาซี่นะครับผมยางดีด้วยนะครับ รถสวยมากๆเลยคันนี้นะฮะสภาพสวยเดิมเลยนะฮะ ย้ำนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สาขาสองของทางบริษัทเพชรยนต์นะครับผมมีรถมากกว่า สี่ถึงห้าร้อย คันให้ท่านเลือกนะครับสนใจคันไหนโดยเฉพาะรถรุ่นใหญ่นะฮะ พี พี วี เจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์แบบนี้นะฮะค่อนข้างมาไวไปไวตอนนี้เหลือน้อยแล้วนะครับผมสำหรับกลุ่มรถไซส์ พี พี วี ตัวนี้เหลือน้อยแล้วเพราะว่าขายดีมากๆเลยนะฮะใครสนใจคันนี้ต้องรีบนิดนึงนะครับผมต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลนะครับสามารถโอนจองล็อกรถเพียง ห้าพัน บาทนะฮะจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านหรือว่าไม่ถูกใจรถเรายินดีคืนมัดจำ เราการันตีรถทุกคันนะฮะ ลูกค้าได้รถคัดเกรดคุณภาพเกรด A ไปใช้แน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของห้องเครื่องกันนะครับผมตามมาเลยครับ เอาละครับเรามาดูรายละเอียดของโครงสร้างห้องเครื่องกันนะฮะต้องบอกว่าโครงสร้างห้องเครื่องเป็นเครื่องเดิมๆเลยนะฮะไม่มีการตัดต่อไม่มีการเปลี่ยนเครื่องนะฮะรายละเอียดตัวชุดคานหน้าหม้อน้ำนะฮะตรงนี้เดิมๆเลยนะฮะตัวโค้ดต่างๆนะฮะรอยทับตรงนี้ก็คือจากตัวยางตรงนี้นะฮะ เดิมๆเลยนะฮะบ่งบอกว่าคานหน้าตรงนี้นะฮะไม่เคยมีการเก็บสีนะฮะเป็นสีเดิมโรงงานนะฮะผมนี่ครับรายละเอียดรถเดิมสีเดิมนะครับผ่านอายุการใช้งานอยู่แล้วมันต้องมีส่วนของการสีตรงนี้ที่เป็นขอบยางของตัวคานหน้านะฮะเพราะฉะนั้นมั่นใจเลยว่าคันนี้นะฮะคานหน้าเดิมๆไม่มีการเก็บสีมาแน่นอนนะฮะรายละเอียดตัวเลขชัดเจนนะฮะเม็ดอาร์คสวย น็อตต่างๆเดิมๆเลยนะฮะโดยเฉพาะหัวน็อตสามตัวตรงนี้นะสำคัญมากๆเลยนะฮะตรงนี้คือตัวล็อกฝากระโปรงหน้านะฮะถ้ามีการชนหัวน็อตต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งสามตัวนะฮะตรงนี้นะฮะ นี่ครับตรงนี้คือเดิมๆเลยนะฮะไม่มีการเปลี่ยนนะฮะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะฮะในการดูรถเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะฮะในการดูรถมือสองดูยังไงให้รู้ว่าคันนี้รถเดิมนะฮะผมก็ง่ายๆเลยในแต่ละคลิปผมก็จะบอกในส่วนของการดูรถเบื้องต้นอยู่แล้วนะฮะผมรายละเอียดรอบคันหัวน็อตต่างๆคานหน้าเป็นยังไงนะฮะเม็ดอาร์คฝากระโปรงเดิมไหมแผ่นเพจตำแหน่งแผ่นเพจอยู่ตรงไหนนะฮะนี่ครับแผ่นเพจนะฮะเดิมๆรายละเอียดของตัวแผ่นเพจก็จะบอกในส่วนของปีผลิตนะฮะโมเดลนะฮะฝีนะฮะผมและปีผลิตต่างๆชัดเจนนะครับผมแผ่นเพจต้องไม่มีรอยงัดแงะนะฮะดอกรีเวทเพจต้องสมบูรณ์นะครับผมฝาเครื่องต้องไม่มีการถอดไม่มีการเปิดหัวน็อตเครื่องต่างๆเดิมๆนี่ฮะคันนี้เปลี่ยนสายพาน timing ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ครับสายพาน timing เปลี่ยนที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลตอนนี้นะฮะไม่อยู่ราวๆมาแสนแปดถึงแสนเก้าโลนะครับผมคันนี้แสนแปดถึงแสนเก้านะฮะก็แจ้งตามตรงเลยรายละเอียดเดิมๆตรงไปตรงมาชัดเจนนะฮะสติกเกอร์กันขอบยางตรงนี้ยังอยู่นะครับผมตรงนี้ยังอยู่นะฮะหัวน็อตเดิมนะครับนี่ฮะหัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับผมฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะครับผมนี่ฮะ ฝากระโปรงเดิมแน่นอนตะเข็บรอยซีต่างๆนะฮะอเล็บจิกไป นะฮะเดิมๆนะฮะ จะมีความหนืดความแข็งพอประมาณพอสมควรไม่ใช่จิกไปแล้วแข็งปักเลยไม่ใช่นะฮะแล้วก็เละจนเกินไปไม่ใช่นะฮะอันนี้คือโครงสร้างรถเดิมๆนะฮะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำเตียงกากับเครื่องกับสีมาแน่นอนนะสภาพเครื่องเดิมๆนะฮะสภาพเครื่องเดิมๆ นะฮะมาร์คสีโรงงานต่างๆอยู่ครบเลยระบบต่างๆอยู่ครบตัวปั๊มนะแบตเตอรี่นะฮะผมนะฮะหม้อพักต่างๆนะฮะซูมเข้าไปยังคานหน้าคานเหล็กด้านล่างก็ยังเดิมนะไม่มีการตัดต่อไม่มีการชนนะเพราะฉะนั้นรถเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยการชนหนักจะมีหน้ากับหลังนะฮะเราดูชัดเจนเลยว่าเวลาชนเนี่ยหน้าคานหน้าเป็นอย่างไรบ้างมีการตัดต่อมีการเปลี่ยนคานไหมหลังเป็นยังไงบ้างนะฮะฝากระโปรงมีการถอดไหมหัวน็อตมีรอยไขไหมนะฮะเดิมๆนะฮะคันนี้เดิมๆเลยนะฮะแจ้งตามตรงว่าคันนี้มีการเปลี่ยนเคมเรือนไมล์เท่านั้นเองนะฮะเนื่องจากเรือนไมล์เดิมเนี่ยมันชำรุดมันเสียพอเข้าศูนย์เนี่ยเขาก็เปลี่ยนให้เลยนะฮะไม่มีการมาซ่อมนะฮะเปลี่ยนตัวใหม่ให้ของแท้จากศูนย์ด้วย นะครับผมเดี๋ยวลองไปสตาร์ทรถนะฮะดูหน้าปัดเรือนไมล์ดูระบบภายในระบบแอร์นะฮะหน้าจอกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะตามมาเลยครับผม นี่นะฮะ กุญแจรีโมทนะฮะก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับผมเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลย นะหลายท่านก็ ทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะส่วนของตัว Fortuner นะฮะกุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะฮะก็มีในส่วนของตัวคันนี้จะมีส่วนของตัวล็อกเทคมาให้ เพิ่มเติมนะฮะตรงนี้เป็นตัวล็อกเทคนะฮะ ก็ตัวกันขโมยนะฮะเป็นตัวล็อกเบรกล็อกคลัตช์อ่าล็อกเบรกนะฮะ เพิ่มเติมมาให้ในส่วนของคันนี้นะฮะเรามาลองมาสตาร์ทรถกันดู นะมาดูหน้าปัดเรือนไมล์ว่าตอนนี้นะฮะไมล์ใหม่เนี่ยหลังจากที่ตัวเคลมเรือนไมล์จากศูนย์เนี่ยเคลมเรือนไมล์แท้จากศูนย์เนี่ยเลขไมล์วิ่งเท่าไหร่ นี่ฮะ เครื่อง สามพัน นะฮะ สตาร์ทติดง่ายมากเลยเปิดแอร์หน่อยนะฮะระบบแอร์ออโต้นะครับผมนี่ครับแอร์ออโต้นะฮะ ก็ทำงานอัตโนมัติเลยปรับปรับอุณหภูมิภายในภายนอกอัตโนมัติถ้าเราไม่ชอบออโต้ไม่ทันใจแล้วก็ปรับเป็น manual เอา นี่ฮะ ก็อัตโนมัติเลยนะฮะลด พัดลมหน่อยนะฮะเย็นมากเลยนะฮะ นี่ครับแล้วก็ระบบเครื่องเสียงนะฮะเป็นหน้าจอ ดี วี ดี กล้องมองหลังครบเลย นะครับคันนี้เวลาเราเข้าเราเข้าเกียร์ถอยนะฮะมันกล้องมองหลัง ก็ทำงานอัตโนมัติเลยนี่ฮะ นี่นะครับ เมนูต่างๆปุ่ม home นะฮะคันนี้ก็เป็นตัว Navigator นำทางนะฮะคันนี้ นี่ครับเป็นระบบนำทาง Navigator นะครับผมก็ option มาครบเลย นะครับก็มาพร้อมพวงมาลัย multifunction ด้านซ้ายก็ปรับในส่วนของ ชุดเครื่องเล่นนะฮะเปลี่ยน channel บวกลบเพิ่ม volume นะฮะปรับโหมดที่เครื่องเล่นด้านซ้ายนี้นะฮะส่วนด้านขวาก็ปรับตัว disc ด้านหน้านะฮะตัวนี้ ตั้งนะฮะตัว disc องศาตัวที่โชว์หน้าปัดตรงนี้นะฮะนี่คือความเย็นนะฮะระดับ องศา นะอัตราการสิ้นเปลืองนะฮะอัตราการสิ้นเปลืองก็อยู่ที่ สิบจุดสอง นะกิโลเมตรต่อลิตรนะครับผมคันนี้ ขึ้นอยู่การใช้งานนะฮะถ้าขับต่างจังหวัดก็ได้สิบกว่านะฮะ นี่นะฮะ สามสิบห้าองศานะฮะตัวนี้ เรือนไมล์ตรงนี้นะฮะอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรนะที่เป็นเรือนไมล์ใหม่เคลมเรือนไมล์แท้จากศูนย์นะฮะอันนี้คือเคลมเรือนไมล์แท้จากศูนย์เลยไมล์เดิมอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าโลนะฮะบวกตัวนี้ไปก็อยู่ที่ประมาณแสนแปดปลายๆนะฮะถึงแสนเก้านะฮะคันนี้นะฮะปีสิบสี่ถ้าใครสนใจคันนี้ก็รีบเลยนะฮะ cruise control มีให้นะฮะ นี่ครับตัว cruise control แอร์แบ็กคู่หน้านะฮะถุงลมนิรภัยระบบ อันนี้คือแอร์หลังนะฮะ แอร์หลังแล้วก็ตัวการลื่นไถลนะฮะที่จุดบุหรี่นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี นะฮะผม เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะที่ชาร์จโทรศัพท์มีครบเลย ตัวนี้ก็มีที่วางแก้วให้ด้วยนะฮะที่ใส่เหรียญต่างๆนะครับ ที่ใส่เหรียญนี้ก็มีนะครับผม ก็มีกล่องตรงนี้สองข้างนะฮะช่องนี้ไว้ใส่ของกระจุกกระจิก แล้วก็ตัวพนักพิงนะฮะตรงนี้ก็มีที่ใส่ของให้ด้วยนะครับ อันนี้มีตัวทุบกระจกให้ด้วยนะฮะให้มานี่คือ safety ที่ให้มาเพิ่มเติมเป็นตัวทุบกระจกนะฮะตัวนี้นี่ฮะ เป็นค้อนทุบกระจกนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นมุมแหลมตรงนี้ เวลาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเปิดประตูรถไม่ได้นะฮะตรงนี้ก็มีให้ด้วยนะฮะ นี่ครับ มีให้ด้วยนะฮะใส่อยู่ในนี้นะฮะ นี่ครับ ครับผมอันนี้เป็นตัวทุบกระจกให้ด้วยนะฮะก็มีเจ้าของเดิมก็ ดูแลรักษารถดีนะฮะแล้วก็มีตัว safety ให้ด้วยนะครับ เป็นค้อนทุบกระจกนะฮะแล้วก็เพดานต่างๆนะฮะที่ใส่แว่นตานะครับผมที่ใส่แว่นตาแล้วก็ไฟส่องเก๋ง ปกติเลยตรงนี้นะฮะ ไม่มีอะไรที่ใส่นามบัตรนะครับผม เดิมๆนะฮะ นี่เป็นกระจกนะฮะที่ใส่นามบัตรกระจกต่างๆเดิมๆเลย คันนี้ถือว่าครบครันนะครับผม Toyota Fortuner นะฮะรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งหรือรถครอบครัวอเนกประสงค์น่าใช้งานมากๆเลยนะฮะ อันนี้ก็แจ้งรายละเอียดตามตรงทุกอย่างครบถ้วนหมดเลยนะฮะราคา เจ็ดแสนหกหมื่น บาทนะฮะเลขไมล์เดิมเลขไมล์ใหม่ตอนนี้ก็คือ เจ็ดพันหกร้อย นะฮะไมล์เดิมๆของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะครับ ก็บวกไมล์ใหม่เข้าไป เจ็ดพันหกร้อย กิโลนะฮะก็แจ้งตามตรงว่าคันนี้นะฮะมีการเคลมเรือนไมล์แท้จากศูนย์ นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเรือนไมล์มันเสียเนี่ยรุ่นนี้ถ้าเกิดเรือนไมล์เสียเนี่ย ถ้าเป็นเราเราก็จะไปซ่อมอู่นะฮะเพราะนั้นเดี๋ยวเสียก็ต้องซ่อมใหม่อันนี้คือลูกค้าได้เรือนไมล์แท้จากศูนย์เลยมีการเปลี่ยนเรือนไมล์เลยทั้งเซ็ตเลยเปลี่ยนเรือนไมล์ทั้งเซ็ตนะฮะผมจากศูนย์แท้นะครับอันนี้คือใช้งานยาวๆอายุงานก็เพิ่มไปยาวๆเลยนะฮะได้เรือนไมล์ใหม่ด้วยนะฮะแล้วก็เลขไมล์ชัดเจนนะฮะตรวจสอบได้นะครับผม ไมล์เดินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลนะครับผมไมล์ใหม่ เจ็ดพันหกร้อย กิโลเองนะครับ นี่ฮะ หน้าจอก็สวยงามสวยงามเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับมาพร้อมตัวท็อปขับสี่นะฮะ เกียร์โฟร์นะครับผม ระบบเกียร์ออโต้นะฮะอัตโนมัตินะฮะ เกียร์ออโต้อัตโนมัตินะครับห้า speed นะครับผม นี่ครับสวยงาม ใครสนใจคันนี้นะฮะสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะฮะรีบนิดนึงนะฮะ พอรถมาไวไปไวนะครับคันนี้ก็อยากจะนำเสนอให้กับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัว และอยากได้ตัวท็อปแบบนี้นะฮะ ขึ้นเหนือลงใต้นะครับผมขึ้นเขาขึ้นดอยนะฮะลุยลุย ทุกสภาพถนนเลยนะฮะตัวนี้ เบาะปรับไฟฟ้าคนขับนะก็ปรับเอนพนักพิง นะฮะปรับเอนพนักพิง เดินหน้านะฮะปรับเดินหน้าถอยหลังนะฮะขึ้นลงได้นะครับนี่ครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะฮะรถสวยน่าใช้งานหนึ่งคัน Toyota Fortuner นะฮะ เป็นรถที่ขายดีนะฮะเป็นเจ้าตลาดเลยของกลุ่มรถ พี พี วี เจ็ดที่นั่งนะฮะเป็นแบรนด์ยอดนิยมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะศูนย์บริการทั่วประเทศอะไหล่หาง่ายนะฮะไม่มีปัญหาจุกจิกนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะตามรอบตามเข้าศูนย์นะฮะคันนี้ก็ใช้งานยาวๆเลยบางคันใช้งานไปได้ไมล์เกือบล้านโลผมยังเคยเจอมาแล้วเลยนะฮะก็ยังใช้งานได้ปกติเลยสำหรับ Toyota นะฮะ รถทนรถใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคันนี้นะฮะ เจ็ดแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะใครสนใจคันนี้รีบเลยนะฮะ เจ็ดแสนหกหมื่น บาท Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ V โฟร์ Wheel Drive นะฮะตัวท็อปปี สองพันสิบสี่ ได้สีดำภายในสีดำนะฮะมาพร้อมระบบต่างๆครบถ้วนเลยนะฮะฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะฮะฝากไว้ในอ้อมใจเลยนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยรีบเลยนะฮะสามารถโอนจองรับรถได้นะฮะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะฮะผมต้นเพชรยนต์ยินดีให้บริการแล้วก็ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมในช anel ของต้นยูสคาร์เกรด A นะฮะศูนย์รวมรถมือสองที่ดีนะฮะแล้วก็ขอบคุณและเป็นกำลังใจกันเสมอมาขอบคุณมากๆเลยขอบคุณจากใจมากๆเลยนะครับผม นะฮะแล้วก็พยายามนำเสนอนะฮะอย่างตรงไปตรงมาชัดเจนนะฮะสำหรับตัว รายงานนะฮะรถแต่ละคันถ้าถูกใจคันไหนก็สามารถโอนจองล็อกรถแล้วก็จัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดได้เลยนะครับผมอย่างคันนี้เป็นต้นนะฮะถ้าใครสนใจก็สามารถโอนจองได้นะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนพร้อมเจ้า Toyota Fortuner คันนี้นะคะใครสนใจคันนี้นะครับผมรีบโอนจองเข้ามานะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ